ถ้าในวันนี้ตัวผมไม่ได้ชุดเพชรทั้งตัว ผมจะไม่ออกจากถ้ำผมได้เอ่ยคำนี้ออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะเป็นการหาเพชรล้วนๆเลยครับ เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOKUNG ครับ และในวันนี้เราอยู่กับ Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะ โอเคครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะไปหาเพชรกันครับผมท่านผู้ชม เออ ก็ตามที่เอ่ยไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะต้องมีชุดเพชรทั้งตัวครับ ถ้าไม่มีชุดเพชรไม่ออกจากถ้ำครับผม ยกเว้นของหมดซะก่อน <laughs> โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ผมว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำท็อตก่อนนะครับ หมดเลย โอเค เก็บไป เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเอาสติ๊กออกมานี่ว่า เพราะว่าเราจะทำที่ขุดเพชรครับผม โอเค ทำไปเลย เรียบร้อยฮะ ซึ่งเหมืองที่ผมจะลงในวันนี้ก็คือเหมืองเดิมเลยนะครับ จาก part ที่แล้วที่ผมได้ลงไว้นะครับ ก็จะเป็นเหมืองข้างล่างนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตเอาขนมปังไปแลกกับอ่ากอบลินตัวเมื่อวานก่อนนะครับ เพราะว่ามันแลกได้เนื้อมันคุ้มกว่านะครับ มันกินแล้วมันอิ่มกว่าไง เออ โอเคท่านผู้ชม เราทำการซื้อขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ เออ วันนี้ต้องมีชุดเพชรกลับบ้าน ซึ่งชุดเพชรทั้งตัวเนี่ย ผมคำนวณมาก็คร่าวๆนะครับ มันจะต้องใช้เท่าไหร่นะ อ่า ทั้งชุด เอ่อ หมวกห้าใช่ไหมครับ หมวกห้ารองเท้าสี่ ชุดแปด สิบเจ็ด รองเท้าอีกเจ็ด เป็นยี่สิบสี่ เออ แล้วกูจะลงยังไง เฮ้ย แล้วก่อนหน้านั้นผมทำทางลงไว้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่า อ๋อ นี่ปะวะ เออ นี่ไง บ้าจริง แล้วก็กระโดดลงไป แล้วผมก็ต้องหาทางขึ้นใหม่ บ้าเอ้ย โอเค ผมไม่รู้ผมคำนวณผิดไหมนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องหาเพชรให้ได้ครึ่ง stack ครับ วันนี้จะต้องได้ครึ่ง stack นั่นก็คือ สามสิบสอง เม็ดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องหาพิกัดที่ต่ำที่สุดนะครับ เพราะว่ามันการันตีในการเจอเพชรมากกว่านะครับ โอเค เหมือนตรงนี้ผมน่าจะเคยสำรวจไปแล้ว มันก็น่าจะไม่มีนะครับ หรือผมควรขุดเป็นห้องไปเลยดีไหม แต่ว่าถ้าขุดเป็นห้องมันต้องหาพิกัดลบห้าสิบแปด ซึ่งมันต้องลงไปอีกนะครับ มัน มัน มันลึกมาก ใช่ โอ้ย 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 มันต้องเดินลงไปอีกไง เอ๊ะ ชิบหายแล้วคนดู เอ้ย อย่าตาย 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 ขี้เกียจลงมาไหม โอเค โอเค เหมือนตรงนี้น่าจะ ลึก ที่สุดแล้ว ใช่ เหมือนจะลึกที่สุดแล้วนะครับ เอ้ย เดี๋ยวมีลึกลงไปอีกนี่หว่า เกือบไปแล้ว ผมจะหาตรงที่มันลึกที่สุดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ขุดห้องง่ายนะครับ อืม ตรงนี้เหมือนลบห้าสิบ แล้วก็ตรงนี้มาถึงเท่าไหร่ ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่ ฝั่งนู้นเท่าไหร่ คำนวณก่อน คำนวณก่อน ห้าสิบสี่ เท่ากันนะครับ โอเค งั้นผมขุดข้างลาวาเลยนะครับ อ่า แล้วก็ขุดลงไป ให้ถึง y ลบห้าสิบแปด นะครับ โอเค จุดเริ่มต้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะขุดให้ไปถึง สองร้อย บล็อก เดี๋ยวตรงนี้ผมจะสปีดให้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไป โอ้ย เอ้ย เจอลาวา ทางข้ามขุดได้ปะวะ โอ้ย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  ชิบหายแล้ว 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 เกือบตาย เอ้ย ด้านข้างมันอุดไม่ได้แล้วเหรอ โอ้โอ้โอ้กูตาย กูตาย อย่างงี้กูตาย กูตาย ลาก่อน อ่า ของผมยังไม่โดนลาวา ไอ้นี้ใช่ไหมวะ ไม่โดนใช่ไหม โอเค ไม่โดน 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 อ่า เท่าเดิม เท่าเดิม ผมต้องหาฝั่งใหม่ครับ เพราะว่าฝั่งนี้ลาวามันไอ้นี่ไปแล้ว เฮ้ย ต้องไปเริ่ม อุ๊ย อ้าว เจอเลย มีกี่เม็ดเอ่ย เม็ดเดียวหรอ อ๋อ มีสองเม็ด โอเค แล้วสองเม็ดคือ อ่า ได้มาสาม โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มขุดไปทางฝั่ง ฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้แล้วกัน เพราะฝั่งนี้มันลาวาครับ เริ่มครับผม เออ ลาวาอีกแล้ว หรือกูควรไปหาที่ใหม่วะ เออ เจอกันที่ใหม่ตรงนี้ไม่ work ว่ะเนี่ยลาวาเกือบทุกทิศเลย ถ้าผมขุดฝั่งนี้ก็เจอ อืม
A few moments later.
อุ้ย เจอแล้วครับ มา ได้สักกี่ก้อนกัน เจ็ด อุ้ย ได้มาห้าเม็ด เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ได้มาสี่เม็ด โอเค โอเค โอ้ย เจอลาวาอีกแล้วไอ้สัตว์ เอางี้ ผมว่าผมเปลี่ยนดีกว่า นั่งขุดแบบนี้เสียเวลาทั้งวันแน่ กูเดินหานี่แหละ มา แมป แมป ตรงนี้เป็นร่องลงไปได้อีกจริงๆหรือเปล่า ไม่ใช่พากูไปทางตันนะ เหมือนจะทางตันเปล่า เฮ้ย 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 ติด ตันปะ ก็อืม ตัน ไม่ตันนี่ ทะลุมาไปไหนเนี่ย เอ้ย ที่ไหนวะเนี่ย ทรงเหมือนจะมีแววครับ แต่ก็แค่ทรง เพราะมันไม่มีเลยเลย เฮ้ย แต่ข้างล่างนั้นไปได้อีก เฮ้ย มันไปได้อีกว่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา โอ้โอ้โอ้ กูควรเอาถังน้ำมาเว้ยรอบหน้า ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย กูควรเอาถังน้ำมา กูควรเอาถังน้ำมารอบหน้า จริงๆ จริงๆเลย ตรงนี้ทางขึ้นใช่ไหม ทางขึ้นที่เรามา อ่า ใช่ใช่ใช่ ต้องต่อบล็อกขึ้นไปนะครับ ติดหัว เฮ้ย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  ไม่ตาย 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 อ้า น้ำนี่พาผมไปไหน ลองว่ายตามน้ำไปดู เฮ้ย นั่นไง ว่ายน้ำมาเจอเพชร เยี่ยมเลย เออ ในที่สุดก็เจออีกแล้ว ต่อบล็อกเลย โอเค วางไฟนิดนึง เดี๋ยวตาย เม็ดเดียว อีกแล้วเหรอ มี หลบซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า ไม่มีด้วย เดิมๆ หนึ่งเม็ด โอ้โห กูวิ่งเป็นเพื่อนเลยเอาดิ มาดิ โอ้ยทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว มึงไม่ตายอีกอ่ะ อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ความรู้สึกคือเหมือนรู้สึกว่าตรงเนี้ยถ้ำมันไม่ได้ลึกมากครับ แล้วมันจะ ไม่ค่อยเจอหรือเปล่า แล้วมอนคือเยอะมาก กูกางโล่ก่อนเลย อุ้ยซอมบี้เด็ก เอาไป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 เลยลูกไปเลย เออ ขอให้การหาถ้ำของผมมันราบรื่นขึ้นมาหน่อย ที่ไม่ใช่ creeper อะซอมบี้อะผมรับได้เว้ย เออ ลาวาอีกแล้ว เจอแต่ลาวาแม่ง โอ้ my god โอเค เอ้ย นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เม็ดเดียว อีกแล้วอ่ะ โอ้ย เจอแล้ว สองก้อน โอเค โอ้โอเค สิบสี่ สิบสี่ เพิ่มมาเยอะ เพิ่มมาเยอะ โอเค ยี่สิบ โอเค โอเค ต้องงี้ดิ ต้องงี้ ต้องงี้ เออ คุ้มค่าเสียเวลาแล้ว ตรงนี้ไปยังอ่ะ ชิบหายแล้ว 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 โอ้ยอะไรตี ซอมบี้ ซอมบี้ ไม่เอา Enderman นะ ไม่เอา Enderman นะ อืม กูก้มเดินเลย ตอนนี้กูก้มเดินแล้วกูปักท็อตด้วย เอา กูก้มเดินเลย กูโค้งคำนับเลย โอเค โอเค เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ขาดอีกเท่าไหร่วะ ขาดอีก เอ่อ ห้าอัน ใช่ใช่ใช่ โอ้ สองเม็ดขึ้นไป ขอละ ข้างในผมลุ้นเลย อู้เม็ดเดียว ไม่ยอมต้องสามสิบสองคนดูสามเอ็ดไม่ได้หยวนหยวนไม่ได้ เจอแล้ว เจอแล้ว ได้เท่าไหร่ สามสิบห้าโอเค เรียบร้อยกลับบ้านได้คนดู ในที่สุดก็ครบจำนวนที่ผมคาดหวังแล้ว
One eternity later.
โหนี่กู โอ้ โอ้ชิบหายแล้ว โหออกมากลางนี่เลยแล้ว บ้านผมอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว ผมจำพิกัดบ้านตัวเองไม่ได้ ทางไหนวะ
A few moments later.
เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง โอ้ยถึงบ้านแล้ว เย้ ผมเห็นเสาไอ้นี้ปุ๊บคือรู้เลยว่าถึงบ้านตัวเองละ เสาแห่งความทรมาน เออ โอ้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  เอ้ยเลยเลย เอาไอ้เด็กนี่มานอน อ้ายเช้าอันสดใส มาครับ หมวกเพชร ชุดเพชร กางเกง รองเท้า เรียบร้อย อ่าได้ achievement เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เลย ปึ๊บ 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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรเนี่ยปึ๊บเออ ไหนดูซิ กดผิดอีกแล้วนี่ นักรบเกาะเพชรเอี้ย <laughs> นักรบเกราะเพชรอือหือ โคตรจะเท่ อ่า โอเคเดี๋ยวเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้เป้าหมายของเราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวไว้ part หน้าเดี๋ยวเราจะเดินทางออกผจญภัยกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันบ๊ายบายครับผม